เมื่อวันที่ 16 ตุลาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าผลการตรวจหาสารเสพติดของนักร้องดังเป๊ก ผลิตโชคที่เกิดเหตุทะเลาะวิวาท 3 เดือนก่อนทำให้เขาต้องรับบาดเจ็บและผ่าตัดขณะที่เขาอัดคลิปขอโทษทุกคนที่ทำให้เดือดร้อนและผิดหวังขอทุกคนให้โอกาสได้แก้ตัวใหม่การเกิดเหตุนี้เกิดขึ้นเมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแต่ไม่มีข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลตรวจหาสารเสพติดของเขาในเวลาหลังนี้จนกระทั่งเวลาที่เขียนเรื่องนี้ แต่ก็มีข่าวที่กล่าวว่าแหล่งข่าวได้เผยแพร่มาก่อนว่าผลการตรวจหาสารเสพติดของเป๊ก ผลิตโชคนั้นออกมาแล้วเมื่อวานนี้แต่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้โดยขณะนี้ได้อยู่ในขั้นตอนของพนักงานสอบสวน อย่างไรก็ตามนายเอนเตอร์เทนได้รายงานว่าได้ติดต่อสอบถามไปยังต้นสังกัดของเป๊ก ผลิตโชคแต่พบว่ายังไม่ทราบเรื่องจะไปตรวจสอบต่อไป และนี่คือส่วนที่ส่งผลกระทบมากที่สุดความฝันของเขาเกี่ยวกับการเป็นผู้นำในประเพณีดนตรีจะถูกทดสอบโดยความจริงอย่างไรก็ตามการตรวจหาสารเสพติดของเขาเป็นสิ่งที่สำคัญและควรรับรู้ขอให้ทุกคนได้รับข่าวสารเกี่ยวกับสิ่งนี้อย่างเหมาะสม ต้นสังกัดเป๊ก ผลิตโชคอัปเดตอาการพ้นขีดอันตรายอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด https://www.maticon.co.th/entertainment/new_5305917 เป๊ก ผลิตโชคอัดคลิปขอโทษทุกคนในเหตุการณ์รับดื่มหนักจนครองสติไม่อยู่วอนสังคมยกโทษ https://www.maticon.co.th/entertainment/new_5312000